โอเคครับผมก็คลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาทดสอบโหมดเปลี่ยนเสียงให้ดูนะครับกับ Poco x3 Pro นะ โอเคโหมดเปลี่ยนเสียงเนี่ย ก็คือจะอยู่ในโหมดเกมเทอร์โบนะครับผมซึ่งเกมเทอร์โบเนี่ย ถ้าเราเพิ่มเกมนี้ลงไปในเกมเทอร์โบแล้วเนี่ยเราก็จะเข้าผ่านเกมเทอร์โบหรือว่าจะเข้าแบบเข้าแอปธรรมดาก็ได้นะครับมันก็จะมีให้ โดยมันจะอยู่บนซ้ายมือครับเราเลื่อน เลื่อนแบบเลื่อนเฉียงลงมานะมุมบนจากซ้ายมือแล้วก็เลื่อนเฉียงมา ปั๊มมันก็จะโผล่มาแบบนี้ นะแล้วก็ดูที่มุมขวานะครับเห็นไอ้ตัวที่มันชี้ลงนี่ไหมนั่นแหละเราก็กดไป ปั๊มนี่มันก็จะมีตรงนี้เห็นรูปคนนี้ไหมครับรูปคนที่มัน มีเหมือนเสียงออกมานะ ก็ตอนนี้ผมก็ยังเป็นหวัดอยู่นะเสียงก็แปลกๆหน่อยนะ โอเคเราก็กดเข้าไปตรงคนนี่ ปั๊มนี่มันก็จะมีให้นะ มันจะมีต้นฉบับก็คือเสียงธรรมดาปกติ แล้วก็เสียงเด็กผู้หญิง แล้วก็หญิงแล้วก็ชายแล้วก็หุ่นยนต์แล้วก็การ์ตูนนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะมาลองเสียงผู้หญิงกันดูนะ โอเค เสียงผู้หญิงนะครับ มันมีให้ลองนะ กดคำว่าลองตรงนี้นะครับผมโอเคแล้วก็กดค้างไว้นะเราอยากพูดอะไรแล้วก็ลองกดค้างไว้ หนึ่งสองสามสวัสดีครับหนึ่งสองสามสี่ห้าประมาณนี้นะ
หนึ่งสองสามสวัสดีครับหนึ่งสองสามสี่ห้าประมาณนี้นะ
อ่ามันก็จะประมาณนี้นะมันก็ไม่เหมือนเด็กผู้หญิงหรอกครับมันก็จะเป็นประมาณเสียง เอ ไอ อะไรประมาณนั้นแหละ นะมันก็เป็นประมาณนี้นะครับผมเสียง มันก็จะไม่ค่อยตรงตามอันนี้หรอกแต่มันก็จะเปลี่ยนเสียงเราละกันนะครับผมเอาลองไปเป็นเสียงผู้หญิงดู หญิงนะครับผม หนึ่งสองสามสี่ห้าสวัสดีครับ อ่าประมาณนี้
หนึ่งสองสามสี่ห้าสวัสดีครับ อ่า ประมาณนี้
อ่าเดี๋ยวลองไปลองดูเสียงผู้ชาย ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบทดสอบทดสอบ
ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบทดสอบทดสอบ
โอ้อันนี้ก็ น่าจะฟังไม่ค่อยรู้เรื่องครับมาดูอันนี้ อันนี้นี่สุดยอดความฟังไม่รู้เรื่องนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เซเว่นเอ็ก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เซเว่นเอ็ก
เนี่ยครับผมมันอันนี้ไม่ค่อยแนะนำให้ใช้นะครับผมเสียงหุ่นยนต์คือมันแบบรำคาญด้วยนะผมเพื่อนในทีมน่าจะรำคาญเราด้วยนะ ต่อไปเป็นเสียงที่ผมชอบที่สุดแล้วนะครับผมสำหรับ พวกเสียงต่างๆนะเพราะว่าเสียงนี้รู้สึกว่ามันจะ เออไม่รู้ดิลองฟังดูอาการหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เสียงนี้ชอบที่สุดแล้ว
ลาครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เสียงนี้ชอบที่สุดแล้ว
อ่าเนี่ย เสียงนี้มันน่าจะฟังชัดที่สุดแล้วนะแล้วก็เป็นเสียงที่ผมว่าน่าจะเกรียนที่สุดละเอาไปใช้กับเพื่อนร่วมทีมนะได้นะครับผมแต่ เวลาจะเอาไปใช้เนี่ยผมแนะนำนะ คือเวลาจะใช้เนี่ยต้องพูดให้ชัดๆนะครับผมชัดถ้อยชัดคำแล้วก็พูดห้ามไวนะครับว่าเสียง เวลาเราใช้เสียงอันนี้ไปแล้วเนี่ย คือเพื่อนเราจะฟังเราแบบบางทีก็ไม่ค่อยชัดนะครับบางคำ เราต้องพูดแบบแบบเนี้ย แบบ เออตรงตรงหน้ามีคน ตรงซ้ายมีคนอะไรเงี้ยเราจะไม่ตรงหน้ามีคนตรงซ้ายมีคนอะไรเงี้ยเราจะไม่พูดนะคือมันจะแบบฟังไม่ค่อยรู้เรื่องนะ ก็ถ้าเกิดใช้แอปเปลี่ยนเสียงเนี่ยเออไม่ใช่แอปเปลี่ยนเสียงใช้ โหมดเปลี่ยนเสียงเนี่ยนะครับผมก็ อยากเอาไปลองใช้เล่นก็ได้นะแต่ผมจะอัดให้เล่นแบบในเกมไม่ได้นะเพราะว่าคือ เราเล่นไปเองอะแล้ว เราจะไม่ได้ยินเสียงตัวเองนะนั่นแหละผมก็เลยทำให้ไม่ได้นะ นะครับผมก็ ใครสนใจก็ลองเอาไปเล่นกันดูนะก็มาถ่ายให้ดูแค่นี้นะครับผม อืม ก็สำหรับใครที่อยากให้ผมทำอะไรต่อก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับผมเดี๋ยวก็จะลองหามาทำให้นะ นะครับผมก็คลิปนี้ก็ ขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับผมเป็นคลิปสั้นๆนะเอามาทดลองให้ดูนะก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะไปละบาย
There won't be one more time, so we gonna do this tonight.